ศึกชิงพระเจ้าคนใหม่ของโลกตอนที่ สิบสอง แต่หากใครยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เนี่ยก็ไปดูกันก่อนได้นะจะได้เข้าใจในเรื่องก่อนหน้านี้นั่นเองซึ่งผมทำไว้แล้วนะในช่องผู้กล้าสายสปอยนะครับและถ้าหากใครอยากดูตอนต่อไปเนี่ยผมขอสัก สามพัน ไลค์นะคงไม่ยากหรอกนะเพราะคลิปตอนที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เนี่ยมีคนดูตั้ง สองแสน กว่าแน่สำหรับใครที่รักการอ่านการ์ตูนอย่าพลาดแอปดีๆอย่าง iManga นะโหลดฟรีได้ทั้ง Play Store และ App Store นะหรือลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับแอปนี้มีมังงะที่สามารถอ่านได้ทุกเพศทุกวัยอยู่หลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแนวความรักแฟนตาซีแอคชั่นย้อนยุคดราม่าและต่างโลกนะครับหรือจะเป็นแนววายก็มีให้อ่านมากมายเลยนะครับแถมยังอัปเดตให้อ่านอยู่ทุกวันด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดรับเพชรฟรีในศูนย์กิจกรรมของทุกๆวันกันด้วยล่ะและตอนนี้เขามีกิจกรรมแจกเงินสด สี่พัน บาทด้วยนะครับกติกาก็ง่ายๆเลยเพียงแค่โหลดแอปแล้วกดให้ห้าดาวแคปรูปที่กดให้ห้าดาวไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ในเพจ iManga แล้วก็แชร์โพสต์กิจกรรมนี้ไปยังเฟซของตนเองอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับยิ่งไลค์เยอะยิ่งมีโอกาสเยอะนะ เปิดตอนที่ สิบสอง มานานาโตะก็ได้พูดออกไปว่าเดี๋ยวก่อนผู้ทดลองคนแรกน่ะฉันเองอย่าให้มิไรเป็นผู้ทดลองคนแรกเลยเมโทรโพลิแมนก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าฉันไม่รอพวกแกแล้วแกน่ะเอาไว้ที่หลังลำดับคนที่ไม่อยากให้อยู่ต่อลำดับคนที่คงหนีไม่พ้นและหลังตายแล้วปีกกับลูกธนูจะไปตกอยู่กับใครนั้นถ้าคิดสามข้อนั้นลำดับมันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องถามมากไอ้พวกโง่เอ้ยที่มาแทงลูกธนูสีแดงให้เห็นต่อหน้าผมจะขอรับลูกธนูกับปีกทั้งหมดไปเองจากนั้นมิไลเนี่ยก็ได้ตัดสินใจบินลงไปที่ชิงช้าสวรรค์นะครับเพื่อที่จะไปมอบตัวนั่นเองและนานาโตะเนี่ยก็ได้คิดวิธีที่จะทำให้มิไลไม่ต้องตายและไวรัสไม่แพร่ออกไปด้วยนะครับซากิก็ได้ตะโกนออกมาว่าอย่าไปนะแล้วก็จะบินไปหามิไลนะครับแต่ก็ได้โดนฟูยุโกะเนี่ยขัดเอาไว้อย่าขยับนะเดี๋ยวก็กดหลอกฮาจิเมะกับไอที่ใกล้จะตายตรงนั้นทิ้งดาบกับปืนซะและทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำตามโดยการทิ้งดาบกับปืนนะครับจากนั้นฟูยุโกะก็ได้บอกมิไลไปว่างั้นเข้ามาทีละก้าวทีละก้าวสิไอหนูมิไลเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปทีละก้าวทีละก้าวนะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นในใจว่าถ้าหากไวรัสถูกแพร่ออกไปผู้คนจะล้มตายตัวฉันจะทำยังไงดีเนี่ยซากิในตอนนี้ก็ได้ร้องไห้หนักมากแล้วก็ได้ตะโกนไปว่าอย่าไปนะขอร้องอย่าไปนะเมโทรโพลิแมนก็ได้พูดขึ้นว่าลูกธนูสีแดงส่งผลแรงเกินไปแล้วทำให้มันเงียบซะฮาจิเมะก็ได้บินเข้าไปหาซากิยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้คนรู้จักมันบ้าไปแล้วแล้วฮาจิเมะเนี่ยก็ได้ถามว่าตอนที่ควรยอมเสียสละชีวิตตัวเองคือตอนที่ทำเพื่อคนที่รักเท่านั้นหรือเปล่าครับซากิก็ได้ตอบกลับไปว่าจะให้คนหลายหมื่นตายไม่ได้ฮาจิเมะก็ได้ถามไปว่าถ้างั้นจะทำยังไงกันดีครับซากิก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่รู้สิแต่เราจะยอมให้มิไลตายไม่ได้เด็ดขาดมิไลเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าขอบคุณนะแต่ว่านี่น่ะมันถูกแล้วล่ะนะถ้าไม่ได้ถูกแทงด้วยลูกธนูสีแดงอยู่เธอจะต้องเข้าใจแน่นัตเซะก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าไม่ถูกแทงด้วยลูกธนูสีแดงอยู่เธอก็คงไม่แตกตื่นแบบนั้นหรอกนะซากิเนี่ยก็ได้บอกว่า ลูกธนูมันเกี่ยวอะไรด้วยมิไลก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถูกฆ่าหรือเปล่าและมิไลเนี่ยก็ได้พูดขึ้นในใจอีกว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่ฮาจิเมะพูดเลยคนเราถ้าหากตายไปแล้วจะมีความสุขไม่ได้ควรจะให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองมากที่สุดงั้นหรอผิดแล้วถ้าหากชีวิตของตัวเองสามารถช่วยคนไว้ได้หลายชีวิตแล้วแล้วก็ไม่สิเรื่องที่ควรคิดตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นอย่าตัดใจจากทุกอย่างจนกว่าจะจวนตัวจริงๆจะต้องไม่มีใครตายสักคนทุกคนเนี่ยก็เริ่มกังวลกันแล้วนะครับแล้วก็ได้คิดวิธีที่จะช่วยมิไลนะจากนั้นมิไลเนี่ยก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ที่ตรงหน้าของฟุยุโกะนะครับแล้วเมโทรโพลิแมนก็ได้พูดขึ้นว่าอย่าป๊อตใช้ปีกบินหนีไปล่ะจากนั้นฟุยุโกะเนี่ยก็กำลังที่จะเอาเข็มไวรัสแทงไปที่มิไลนะครับทันใดนั้นเองมิไลก็ได้กางปีกออกแล้วก็ได้จับแขนของฟุยุโกะไว้ฟุยุโกะก็ได้บอกว่าถ้าขัดขืนฉันกดแก๊สพิษแน่เมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้ตะโกนไปว่ากดเลยกดสิแล้วฟุยุโกะเนี่ยก็ได้กดไวรัสนะครับแต่มิไลเนี่ยก็ได้ใช้ลูกธนูสีขาวเนี่ยแทงไปที่ไวรัสนะครับปรากฏว่าไวรัสเนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็ตายไปเพราะว่าไวรัสมันสร้างขึ้นจากเซลล์ของมนุษย์นะครับซึ่งสรุปก็คือไวรัสไม่สามารถใช้การได้แล้วนะและก็ที่มันยังไม่แพร่กระจายออกไปในทันทีก็เพราะว่ามิไลเนี่ยได้ยิงลูกธนูทะลุภาชนะนะครับนานาโตะก็ได้พูดขึ้นว่าใช้ลูกธนูสีขาวกับไวรัสไม่นึกเลยว่าจะใช้วิธีแบบนี้ความยึดมั่นที่ไม่อยากฆ่าใครสินะที่ว่าไม่เหมาะกับการต่อสู้มันเหลวไหลสิ้นดีจากนั้นนานาโตะเนี่ยก็ได้สั่งให้มิไลใช้ลูกธนูสีขาวกับฟุยุโกะนะครับถึงตอนแรกนานาโตะจะบอกกับมิไลไปว่าจะไม่สั่งให้ใช้ลูกธนูสีขาวก็ตามแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วนะครับเพราะว่านานาโตะเนี่ยกลัวว่าฟุยุกุจะใช้วิธีอื่นที่ฆ่าได้นะครับแล้วเมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้ถามกับฟุยุโกะไปว่ายังมีอยู่อีกงั้นเหรอฟุยุโกะก็ได้ตอบว่าแน่นอนค่ะท่านเมโทรโพลิแมนก็ได้ถามไปอีกว่าว่าแต่ฟุยุโกะเธอเป็นนักวิจัยของบริษัทยาแห่งหนึ่งสินะฟุยุโกะก็ได้ตอบกลับไปว่าใช่ฉันทำการวิจัยมาโดยตลอดทั้งเวลางานและชีวิตประจำวันถ้าหากไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับไวรัสบางทีฉันอาจจะต้องแต่งงานไปแล้วมีความสุขเหมือนคนทั่วไปแล้วมั้งแล้วนานาโตะเนี่ยก็ได้บอกให้มิไลเนี่ยฆ่าฟุยุโกะในทันทีนะเพราะว่ามันคือผู้ก่อการร้ายนั่นเองแต่มิไลเนี่ยก็สับสนและนึกถึงอดีตในตอนที่เขาได้คุยกับพ่อแม่นะครับก็เลยทำให้มิไลเนี่ยขัดขืนแล้วก็ไม่ใช้ลูกธนูสีขาวกับฟุยุโกะนะและฮาจิเมะก็ได้ถามกับซากิไปว่ามิไลน่ะกำลังคิดอะไรอยู่งั้นหรอซากิก็ได้ตอบไปว่าเขากำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่น่ะฮาจิเมะก็ได้พูดขึ้นว่าต่อสู้กับตัวเองงั้นเหรอฟุยุโกะก็ได้ถามไปว่านายถูกหมอนั่นแทงนายด้วยลูกธนูสีแดงสั่งมาขนาดนั้นแล้วแท้ๆทำไมถึงไม่ขยับล่ะมิไลเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าเธอก็ด้วยนี่ฟุยุโกะก็ได้บอกอีกว่าฉันรอสัญญาณจากบอสเท่านั้นมิไลก็ได้คิดขึ้นในใจว่ายังซ่อนอะไรไว้อีกกันแน่จากนั้นนานาโตะเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วนะนานาโตะก็ได้ตกลงมาสู่พื้นแล้วก็ได้หันไปเห็นปืนแก๊สลิงนะครับหรือปืนลอยนัดนั่นเองก็เลยคิดที่จะไปบังคับแล้วยิงไปที่ฟุยุโกะแทนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มิไลนั้นมือเปื้อนเลือดนั่นเองเมโทรโพลิแมนก็ได้พูดขึ้นว่าของพนันขอแค่มีปีกก็หลบได้ง่ายๆคนที่บอกมาแบบนั้นมันแกไม่ใช่หรือไงนานาโตะก็ได้ตอบไปว่าถ้าถูกเล็งแกก็ต้องสนใจทางนี้จริงไหมล่ะแค่นั้นมันก็มีผลเพียงพอแล้วเมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมาอย่างชอบใจ แล้วก็ได้พูดว่าจะแน่ใจไหมนะนานาโตะก็ได้พูดขึ้นในใจว่ากบเกลื่อนได้แล้วงั้นเหรอเราไม่เหลือเรี่ยวแรงเหนี่ยวไกแล้วและนานาโตะเนี่ยก็ได้ตะโกนไปว่าขอร้องล่ะฆ่ามันทีเถอะขอให้ฉันได้เห็นในตอนที่เมโทรโพลิแมนมันตายทีเถอะจากนั้นเมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้เอาลูกธนูสีขาวต่อกับสีแดงนะครับนัตเซที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าเมโทรโพลิแมนจะใช้ลูกธนูสีขาวอีกแล้วมิไลเนี่ยก็ได้ตกใจหนักมากเลยนะครับแล้วก็ได้เอาลูกธนูสีขาวออกมาเพื่อเตรียมรับมือนั่นเองฟูยุโกะก็ได้พูดว่าแหมอยากจะฆ่าแล้วงั้นเหรอนานาโตะก็ได้ตะโกนไปว่าแทงเลยแทงเลยมิไลแล้วเมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้ยิงลูกธนูใส่มิไลนะครับฟูยุโกะก็ได้พูดว่าสัญญาณที่ซ่อนอยู่ที่นิ้วทั้งสามอันออกมานะครับแล้วก็ได้พูดไปว่าละลายไปซะพอซากิเห็นแบบนั้นก็ได้เอาตัวเข้าไปบังมิไลไว้นะครับฮาจิเมะที่เห็นทุกอย่างก็จะยอมให้ซากิจังตายแทนมิไลไม่ได้นะฮาจิเมะที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปหยิบดาบแล้วก็ได้เข้าไปช่วยซากิในทันทีนะครับแต่ก็ได้ฟันเข็มขาดไปแค่สองเข็มเหลืออีกเข็มหนึ่งนะที่จะแทงซากินะครับฮาจิเมะเลยไม่มีทางเลือกฮาจิเมะจึงได้เอาตัวเข้าไปบังให้ซากิจึงทำให้เข็มพิษนั้นฉีดเข้าไปที่ฮาจิเมะเต็มที่เลยนะครับและฮาจิเมะก็ค่อยๆละลายลงนะครับฟูจิโกะที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าสุดยอดเลยเหลวเป็นโคลนไม่หยุดเลยแต่ก่อนที่ฮาจิเมะจะตายเนี่ยฮาจิเมะก็ได้ปาดาบไปแทงที่ฟูจิโกะนะครับจึงทำให้ฟูจิโกะเนี่ยตายคาที่เลยนะครับและฮาจิเมะก็ได้พูดขึ้นว่าคุณหูแมวไม่เป็นไรนะคอยยังชั่วที่ผมมีประโยชน์ช่วยคุณหูแมวเอาไว้ได้ที่ผ่านมาผมยากจนและหน้าตาน่าเกลียดชังมากเลยแต่ว่าในวันนี้ตอนนี้วินาทีนี้ผมดีใจจริงๆที่ได้มาเจอกับคุณหูแมวในตอนนี้ตอนนี้ผมมีความสุขมากผมดีใจจริงๆที่ได้เกิดมาซากิเนี่ยก็ได้น้ำตาไหลไม่หยุดเลยนะครับและฮาจิเมะเนี่ยก็ได้ละลายไปเหลือแต่เสื้อผ้านะครับซากิก็ได้ร้องไห้ออกมาหนักมากแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าขอโทษค่ะขอโทษค่ะเป็นเพราะฉันแท้ๆเลยจากนั้นนางฟ้าทั้งสองตนเนี่ยก็ได้มาเอาวิญญาณของฮาจิเมะและฟูจิโกะไปนะครับบันต้าก็ได้พูดขึ้นว่าเชิญครับคุณเยลโล่แล้วก็ได้ให้ปีกกับลูกธนูกับซากินะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยซากิแทงลูกธนูใส่ฮาจิเมะนั่นเองอาวุธทั้งหมดของฮาจิเมะจึงตกเป็นของซากินะครับและเมโทรโพลิแมนก็ได้พูดขึ้นว่าสนุกมากเลยนะขบวนการพาเลทพวกบ้าที่เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องคนอื่นด้วยพลังของลูกธนูสีแดงยิ่งฮาจิเมะตายไปได้ยิ่งดีเลยบันต้าก็ได้บอกว่าโชคดีของฮาจิเมะคุงนะคงได้เป็นการตายอย่างมีความสุขที่สุดในรูปแบบที่ตัวเองต้องการมั้งนะเมโทรโพลิแมนก็ได้บอกว่าถ้าจะขอบคุณแล้วก็ก็ไปบอกไอเลสมันซะเพราะการตัดสินใจฆ่าฟุยุโกะไม่ได้นั้นอาจจะทำให้ฮาจิเมะนั้นต้องตายมิไรเนี่ยก็ได้ถึงกับคิดมากกันเลยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นความผิดของเขาก็ได้ที่ไม่ยอมฆ่าฟุยุโกะในทันทีนะครับเมโทรโพลิแมนก็ยังพูดอีกว่าสุดท้ายมันก็ปกป้องเยลโล่จนตายก็เหมือนกับพวกแกที่เป็นคนฆ่าพวกแกน่ะเป็นคนฆ่าฮาจิเมะนานาโตะก็ได้บอกว่าผิดแล้วไม่มีใครต้องการฆ่าฟันกันทั้งนั้นทั้งคนที่ต้องการและคนที่ฆ่าทั้งหมดก็คือแกเมโทรโพลิแมนเลสกับเยลโล่ไม่จำเป็นที่จะต้องโทษตัวเองหรอกมิไลเนี่ยก็ได้คิดขึ้นในใจว่าไม่ใช่มันไม่ใช่เพราะใครผิดหรือใครถูกตายอย่างมีความสุขนั่นเองก็ไม่ใช่ฉันเศร้าที่ฮาจิเมะนั้นตายไป ไม่สิไม่ว่าจะเป็นเพราะใครฉันก็เศร้าที่มีคนตายคนเราต้องมีชีวิตอยู่เพราะงั้นจะพรากชีวิตของคนอื่นไม่ได้เมโทรโพลิแมนก็ได้พูดอีกว่าแกนี่มันจะน่าขยะแขยงไปถึงไหนกันบันต้าก็ได้พูดว่าเฮ้น่าสนุกดีนะอยู่ดูต่อจนกว่าจะตัดสินกันได้จะดีไหมนะเลเบลก็ได้พูดขึ้นว่าเป็นเทวดาที่ขอเยอะจังนะบันต้าก็ได้ตอบไปว่าก็ไม่ได้มีเวลาจำกัดสักหน่อยนี่ซากิก็ได้พูดว่าฉันเองก็เศร้ามิไลก็ได้พูดขึ้นว่าฟูยุโกะกับฮาจิเมะน่ะน่าจะเป็นพวกเดียวกับแกแท้ๆแต่แกกลับทำแบบนี้ได้ลงแกยังเป็นมนุษย์อยู่ไหมเมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าไม่ใช่พวกเดียวกันสักหน่อยก็แค่เจ้าบ้าที่ตายไปแล้วสองคนเท่านั้นโดยเฉพาะฮาจิเมะมันตายไปได้เนี่ยฉันโล่งใจขึ้นมาเยอะเลยผมน่ะเกลียดคนประเภทแบบนั้นที่สุดสวะที่ต่อให้ดิ้นรนยังไงชีวิตก็เฮงซวยวันยังค่ำเหมือนกับไอ้นั่นเปียบทั้งสกปรกและต่ำต้อยและน่าเกลียดมากไอ้ตัวที่คลานไปมาในความสกปรกแมงสาบยังไงล่ะเหมือนกันเลยนี่จะใครก็อยากฆ่าทั้งนั้นหรือว่าแกเป็นคนที่ฆ่าไม่ได้แม้แต่แมงสาบล่ะมิไลเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าฉันจะไม่ฆ่าโดยไม่เกิดประโยชน์เด็ดขาดเมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าทหารในสนามรบที่ฆ่าไม่ได้แม้แต่แมลงเดือดร้อนคนรอบข้างสิ้นดีเลยนะมิไลเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าตรงกันข้ามต่างหากนานาโตะก็ได้พูดขึ้นมาว่าเลดเสียเวลาเปล่าน่าจะพูดอะไรไปมันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอกหมอนั่นน่ะแต่นานาโตะยังไม่ทันพูดจบเลยนานาโตะก็ได้กากเลือดออกมานะครับเพราะว่าเขานั้นเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วพอเมโทรโพลิแมนเห็นเนี่ยเมโทรโพลิแมนมันก็ได้เอาลูกธนูสีขาวยิงไปที่นานาโตะนะครับแต่มิไลเนี่ยก็ได้บินไปอุ้มร่างของนานาโตะไว้ได้ทันเวลานะครับจึงทำให้นานาโตะเนี่ยไม่โดนแทงด้วยลูกธนูนะครับแล้วก็ได้รอดตายจากวุดวิดจากนั้นมิไลเนี่ยก็ได้ฝากนานาโตะไว้ที่ซากินะครับและนานาโตะก็ได้พูดขึ้นว่าเมโทรโพลิแมนคนขี้ขลาดอย่างแกจะสู้เป็นคนสุดท้ายสินะคู่ต่อสู้คนถัดไปคือเด็กหนุ่มข้างหลังให้เลสที่ฆ่าแมลงยังไม่ได้ฆ่าฟันกับเด็กหนุ่มมือเปล่าแกคิดแบบนั้นก็คงจะไม่แปลกเมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าว่ากันซะเสียเลยนะเด็กหนุ่มก็ได้พูดขึ้นมาว่าใช่แล้วล่ะหมอนี่เป็นคนที่หัวเราะดีใจได้ถ้าหากได้เห็นเด็กอย่างผมกับเขาสู้กันต่อให้ผมจะแพ้หรือชนะผมก็จะถูกปล่อยให้ตายเหมือนสองคนนั้นผมจะไม่สู้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากตายผมกลัวผมจะหนีแล้วจะถูกฆ่าแล้วคุณแม่ครับเมโทรโพลิแมนก็ได้พูดขึ้นว่าอย่ามาตลกนะเว้ยไอเด็กเวรแล้วเด็กหนุ่มเนี่ยก็ได้บินหนีไปทำให้เหลือเมโทรโพลิแมนเพียงคนเดียวนะครับในตอนนี้ซึ่งนั่นก็คือลาสบอสนั่นเองเมโทรโพลิแมนก็ได้พูดขึ้นว่าไม่ว่าจะหน้าไหนๆไออุบาทศัลยกรรมต่ำต้อยไอง่างกล้ามเนื้อข้างทหารอีหลอนติดยาแล้วก็ไอเด็กระยำปอดแหกไอแกป่วยหนักที่บินไม่ได้กับยายหูแมวตัวเมียผู้ที่ไม่มีอะไรดีเลยสรุปก็คือหนึ่งต่อหนึ่งกับไอคนดีอย่างแกงั้นเหรอมิไลก็ได้พูดไปว่ามาสู้กันนัตเซก็ได้พูดขึ้นว่าจะเริ่มสักทีสินะเมโทรโพลิแมนก็ได้ตอบไปว่าอย่าได้ใจให้มากนักจะใช้ลูกธนูสีขาวหรือฆ่าแมลงสาบแกยังทำไม่ได้เลยแท้ๆมิไลก็ได้พูดอีกว่าฉันบอกแล้วไงตรงกันข้ามกันเหมือนนายกำลังคิดว่าตัวเองนั้นสูงส่งและเก่งในทุกๆเรื่องสินะแต่แมลงสาบน่ะมันไม่ฆ่าคนฉันกำลังจะบอกว่านายมันต่ำกว่าแมลงสาบยังไงล่ะเมโทรโพลิแมนก็ได้พูดไปอีกว่าเพราะต่ำกว่าแมลงสาบเลยฆ่าได้หรือไง นั่นคือเหตุผลที่จะฆ่าผมงั้นเหรอ มิไลก็ได้ตอบไปว่าเปล่าฉันไม่ได้จะฆ่าหรอกเมโทรโพลิแมนเนี่ยก็ได้บอกว่าฉันไม่เข้าใจแกจริงๆมิไลก็ได้ตอบไปว่าฉันจะแทงลูกธนูสีแดงกับนายหลังจากนั้นก็จะปิดตานายขังคุกเอาไว้เปิดเผยทุกอย่างต่อสาธารณชนแล้วจัดการภายใต้กฎหมายถึงจะน่าสงสารแต่ก็เหลือเพียงวิธีนี้เท่านั้นแล้วเมโทรโพลิแมนเนี่ยมันก็ได้หัวเราะออกมานะครับแล้วก็ได้พูดว่านั่นเนี่ยนะที่คิดมาแทบตายแกจะอธิบายตัวตนของเจ้าพวกนี้งั้นหรอจะไปบอกกับพวกตำรวจว่าสามารถควบคุมคนได้ด้วยลูกธนูสีแดงและใช้ลูกธนูสีขาวฆ่าคนหรือไงกฎหมายมันจะไปพิพากษาปรากฏการณ์ที่ขัดต่อความเป็นจริงนี้ได้ยังไงกันทำไมไม่เข้าใจกันฮะลูกธนูสีขาวมันง่ายและแน่นอนที่สุดแค่ฆ่าคนด้วยลูกธนูสีขาวก็พอแล้วไม่ใช่หรือไงมิไลเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าไม่ฆ่าหรอกมันเพื่อความสุขของฉันถ้าเป็นคนที่ปกติดีถ้าฆ่าคนด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีก็จะทรมานเหมือนพวกเขาไปจนวันตายและจะไม่มีวันพบกับความสุขได้อีกเลยถ้าฆ่านายที่ต่ำกว่าแมลงสาบแล้วความสุขของฉันจะถูกพรากไปแล้วก็ฉันไม่ขอเอาด้วยหรอกนะนัตเซเนี่ยก็ได้หัวเราะชอบใจหนักมากแล้วก็ได้พูดว่าต่ำกว่าแมลงสาบละมิไลเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าตราบใดที่นายยังมีชีวิตอยู่ฉันก็เข้าใจว่าความสุขของฉันและความสุขของมวลมนุษยชาติจะถูกคุกคามถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันเลยลังเลว่าควรจะเสี่ยงชีวิตเพื่อคนหลายหมื่นคนดีไหมแต่ว่าฉันไม่อยากให้มือฉันเปื้อนกับการฆ่าคนอย่างนายเพื่อความสุขของฉันเองฉันจะแทงนายด้วยลูกธนูสีแดงเมโทรโพลิแมนเนี่ยมันก็ได้เอาลูกธนูสีขาวออกมานะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าเข้าใจแล้วของแกสีแดงของฉันสีขาวมาสู้กันจนกว่าคนใดคนหนึ่งจะถูกแทงเถอะคนที่ต่อสู้ไปตามอารมณ์และสถานการณ์อย่างแกจะได้ตายไปเป็นคนแรกๆเลยคนที่เหลือรอดก็คือคนที่เตรียมตัวมาพร้อมจนถึงวินาทีสุดท้ายแกยังจำได้ไหมตามสัญญาหลังจากฆ่าแกแล้วฉันจะรับสูตรของแกไปเองจบตอนที่สิบสอง ดูวิดีโอนี้จบแล้วฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับถ้าใครยังไม่กดเนี่ยใจร้ายเอามากๆเลยนะครับ
手を取りとして離した未来のために夢が一つ叶うたび僕は君を守るから強く。